รีวิวที่พักจังหวัดนครนายก บ้านหนมไทยโฮมสเตย์ ราคาคืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับพัก สอง คน เป็นบ้านพักอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ภายในห้องก็จะมีเตียงหนึ่งเตียง ผ้าเช็ดตัว สอง ผืน เป็นห้องแอร์ มีทีวีให้ดู สามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ครับ มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งในห้อง มีทิชชู่ แก้วน้ำ มีพัดลมให้ใช้หนึ่งตัว มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำจะไม่กว้างมากตามขนาดของตัวบ้าน ก็จะมีอ่างล้างหน้า มีกระจก มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีถังขยะในห้องน้ำ มีสบู่ มีแชมพู มีหน้าต่างระบายอากาศ มีที่แขวนผ้าในห้องน้ำ มีผ้าเช็ดเท้าครับ ภายในห้องก็จะมีราวแขวนผ้าแบบนี้มาให้ มีขนม กาแฟ กาต้มน้ำ มีที่แขวนผ้าอีกมุม มีถังขยะในห้อง ในตู้เย็นฟรีน้ำดื่ม สอง ขวด ที่นี่ Delivery ส่งถึงครับ ที่พักห่างจากถนนเส้นน้ำตกสาริกาประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ เดินทางสะดวกมากๆ และที่นี่ก็ยังมีห้องน้ำส่วนกลางให้ใช้อีก มีโต๊ะอาหารส่วนกลาง มีจักรยานให้ยืมปั่น มีครัวส่วนกลางให้ใช้ สามารถทำอาหารได้ตามสะดวกเลย น้องหมาน้องแมวที่นี่ก็น่ารักครับ แต่ว่าน้องจะไม่ได้ไปกวนลูกค้านะครับ แต่ว่าผมเดินมาหาน้องเอง ตอนเย็นก็สั่งหมูกระทะมาทานหน้าบ้านได้เลยครับ ชุดนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทได้เยอะมาก ตอนกลางคืนอากาศดีเงียบสงบ ค่าที่พักคืนละ หกร้อยเก้าสิบ บาททุกวันไม่มีบวกเพิ่ม สามารถเสริมที่นอนได้ หนึ่ง คนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่พักไม่มีอาหารเช้านะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ร้านอาหารสามารถเดินไปได้ สัตว์เลี้ยงเข้าพักได้เฉพาะน้องหมานะครับ แต่ว่าน้องแมวเข้าไม่ได้ ตอนเช้าใครอยากออกกำลังกายก็สามารถปั่นจักรยานไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านได้นะครับ อยู่ห่างจากที่พักประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีกิจกรรมล่องแก่ง เอ ที วี โกคาร์ท เพนบอล รับส่งถึงที่ ราคาโปรโมชั่นจากทางที่พัก เจ้าของที่พัก friendly เป็นกันเองมากๆ แนะนำเลยครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลย หรือเพจบ้านหนมไทยโฮมสเตย์นครนายกเพจนี้ก็ได้ครับ แอดมินตอบเร็วมาก